พอ เทหน่อยจ้า
ไข่งามๆอีกแล้ว
<laughs> อีกแล้ว อ้าวหมดนี้ ห่างบ่หลาย แต่ว่าก็ได้เครื่องกระปุกใหญ่เติบเนาะ โอเคได้พอฮะ งามเลยโอ้ เป็นงามแฮะ ไข่ใหญ่เด้
ไข่ใหญ่เนาะ
แมน
ไข่ใหญ่ๆเลย
ไข่ใหญ่ๆนะจ๊ะตัวนี้ สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
พอกับพ่อหน้าแม่นาอีกเนาะจ้าใน
ในบ่าย <laughs> ในเที่ยง
<laughs> ที่บ่ายสองเนาะพ่อแม่พี่น้องว่าหอดนี่ บ่ายโมงกว่าอีกแล้วเนาะหากินช่วงบ่ายอีกแล้วเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ วันที่29 กุมภาพันธ์ 67อันสิพาพี่พาน้องหาแง่ไข่มดแดงหากินสันสูงอีกเด้อจ้ามื้อนี้
แขนสูงอีก สิมันหรือบ่มันก็บ่ทันฮู้เนาะ
ที่กัดกับบ้านน้องเม็กตำบลห้วยข่าอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลเด้อจ้า มาหลุนมาตามเบิ้งคนเคยมานช่วงบ่ายสิมานบ่มื้อนี้เนาะ ตามแม่น้ำมาเลยจ้า
ตามกันไปเบิ่ง
ใหญ่ใหม่ยาวเด้อจ้ามื้อนี้บ่ทันได้ต่ออยู่ ปิ้วแวงแวงอยู่ฝุ่นสูงๆฝุ่น ห้างแหลกก็ได้ <laughs> เอาลงมาเบิ่ง ห้างเดียวนี่ล่ะ ให้หน่อยนั่นนั่นนั่นอยู่ปลายตัวนั้นอันหนึ่งน่ะน้องหนึ่งหันนั่น เบิ่งแน่พี่น้อง งามงาม
โอ้ย
คุณน่ะมักหลายหนึ่ง ไข่สมด้วยจ้ะตัวนี้หันไข่ใหญ่หลายแห้ง ฮะ
ถึงแล้ว
แล้วเราบ่ฮะ
ไข่รวม
ให้ร่วมก็เอาแล้วเนาะ บ่ทันหอดหมองไข่ตรงบ่
ไม่ต้องหาไข่ตุ่ม
ไข่รวมก็จะเป็นงามพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะบักงามหนึ่ง
แม่น
ไข่ใหญ่ก็หลายอยู่รวมก็ได้
หลายอยู่ก็พอได้อยู่
ให้หน่อยไข่ใหญ่สมกัน คนบ่ทันตกพอเถื่อนนี่แหละ โอ้แม่คือหลายแต่พอเออ
เฮ้ยไม่หลายแฮะ อู้
ฮะ
เสียงดัง
ป้าดบัด เป็นหยังแน่เจ้าว่า หยังแน่เจ้าว่า บ่มีหยังมีแต่ไข่ใหญ่ๆ ใบใหม่คือหลายเอ้ย เลือกเอาเพิ่นว่า แง่มาให้แล้วบ่ว่าซั่นโอ้ แต่ไข่ใหญ่ๆได้พอตัวนี้
โอ้ยน่ะ
เข้ามาเข้ามา
ใครเป็นนางแล้วเนาะ เป็นนางแน่เป็นอันกำลังงามๆ แต่จะเป็นไงถาด้วยตัวนี้ด้วย
เฮ้ยไม่อยากถ่ายอีกเลย ค่อยฟัดอีกบ่ <laughs> แง่ถ่ายเข้าไป เดี๋ยวสิเฮ็ดเองดอกสัน ไข่ใหญ่ๆจังสิ ถนัดอยู่คันไข่ใหญ่ ให้ฟัดกะสิฟัดโอ้ออกแล้วเนาะ โอ้ <laughs> โอเคได้พอฮะ งามเลยโอ้ ตัวนี้งามแฮะ ไข่ใหญ่เด้อ
ไข่ใหญ่เนาะ
แมน
ไข่ใหญ่ๆเลย
ไข่ใหญ่ๆนะจ๊ะตัวนี้ มาแล้วก็เอามาพี่พ่อมาเทพี่พี่พ่อพี่อ่ะ อ่ะ เห็นที่หันละ มีไหม มีบ่ละตัวนี้อ๋อ เออจะจับให้
ที่บ่มี
คือมีแต่ ใบไม้ โอ้ยเป็นกองอยู่พี่ป๊าดมีแต่ไข่ใหญ่บัดนี้
โอ้โห
อุ้ย
งามครับ
อุ้ยคือ สุดยอดความงามแถวต้นนี้บัดนี้ อุ้ยขาวจูนคุณ
ไข่เสมอกันฮะ ไข่เสมอ
ไข่งามคักแท้เนาะ อี มีกำลังใจอยู่แบบนี้ งามเลย บ่มีไข่หน่อยสมเพราะไข่ แต่ใหญ่บัดเลยบัดนี้ งามอีกแล้วสุด แม่บ่หลาย เอาพ่อมาเทเนี่ย
โอ้ยงาม
<laughs> เคยเห็นงามบ่จะว่า
งามแท้
เคยเห็นงามบ่จะว่า อย่างบ่รุนบ่ผุนนะไข่เว้ย ขาวจุนพูนมีแต่ไข่งามๆเด้อจ้ะตัวนี้ อ๋อเทเองเลยบัด อ๋อไม่ใช่จังไดเนาะ <laughs> เอ้ยแน่ไปคืองามแต่ตัวนี้
คืนฟูนคือกัน
ชูนพูนคือเกาปาดอีหลีแต่ละ โอ้ยงามๆคือเก่าเลยจ้ะ โอ้ย
งามคักเนาะตัวนี้ก็ดี
อุ้ยดอนนี่ ดอนนี่ดอนนี่ถอยมาสิก่อน มดมดมด ดอนนี่คือมีแต่ตัวงามๆใครตรงๆแท้เนาะดอนนี่เนาะ อ่ะ แย่อีกเบิ้งที่จึงเห็นสองหางอยู่ข้างกัน
ตัวใหม่ ตัวใหม่ตัวนั้นมา
นี่ดูเดี๋ยวสิเห็ดอีกสิฟัด เห็นว่าเทให้อีก งามแฮะขาวเอาโปร เพิ่นมันเป็นนางไงเนาะ
เป็นไข่
เพิ่นไม่มีแต่ไข่ขาวๆ
เป็นไข่อยู่
ถ้าเป็นย่างเป็นนางเพิ่นจากสี เหลืองเหลืองแหน่เด้อจ้ะ เฮ้ยมีแต่ไข่อ่อยต่อยไข่ใหญ่ๆไข่ไม่มีไข่หน่อยสมเลยเมื่อไหร่พอ เทหน่อยจ้า
ไข่งามๆอีกแล้ว
<laughs> อีกแล้ว อ้าวหมดนี้ ห่างบ่หลาย แต่ว่าก็ได้ครึ่งกระปุกใหญ่เติบเนาะ ห้างนี่อะสูงแน่จักหน่อยอยู่เด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้อง แต่ว่าห้างก็ใหญ่เติบพันตักสายตักหัวอยู่ หากินยากจะได้เห็นว่าจังสิก็ได้ เขาให้บ่เอ้ย <laughs> ตัวนี้ต่อค่ะขนาดพ่อแม่พี่น้องคุณนะ ต่อขึ้นบักสูงหนึ่งเนาะจังสิถึงเพิ่น ใช่ล่ะ โอ้ยตัวนี้บางแน่ต่อไปปลายเพิ่นเด้อจากพ่อแม่พี่น้อง
มดแดงเฮ็ดสูงแห่งปี
มดแดงเฮ็ดสูงแห่งปีนี้เพิ่นน่ะพุ่นน่ะ โอ้ย ต่อ หากินยากแห้งเด้อพ่อแม่พี่น้องหาหมดแดงอยู่ว่าหาง่ายเด้อพุ่นน่ะ เพิ่นพัน เม็ดใหญ่แน่เด้ก็มันขั้นเม็ดน้อยบ่เอาหรอกสูงปานต่อ แล้วต่ออีกพ่อแม่พี่น้องพุ่นน่ะต่อลงมาพุ่นน่ะ ค่าสิฮอดดิน <laughs> ปลายกอเลยจ้ะพุ่น พุ่น พุ่นคน <laughs> อ้าวสุดมือก็พอสุดมือ ห้างมดแดงก็จะสูงคักขนาด บังก็พอบังอ้าวอ้าวสู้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  แบบอยู่ปลายมัน เอาเบิ้ง <laughs> อ้าว สิลงแล้วบ่ ลงแล้วว่าสัน เอาเบิ้งลงเบิ้งเอาเบิ้งบัดอ้าวอ้าว
เฮ้ย
เทเบิ้งเทเบิ้งสูงปาน ลงมาเป็นแบบใด <laughs> สองห่างอยู่สูง
สูงคักสูงแน่
ต่อใหม่เดี๋ยวต่อใหม่อีกอ๋อคือจังหวะไข่ใหญ่ อู้ใหญ่อีดีบ่ เปิด อุ้ยสวมคนต่ออยู่ตัวละสองห่างโอ้ไปเอาถุงมือก่อนเด้อ มา ไข่ใหญ่ๆนี่ แต่ไข่ใหญ่ๆงามๆเนาะจ้ะ มันไข่ขนาด โอ้ยแม่ โอ้โอ้โอ้ โอ้ยมีแต่ไข่ใหญ่ นะ ไข่ใหญ่ๆ มา ไข่งามอยู่ป่ะบัดนี้ ดู งามคือเก่า ได้เลยจ้ะ หากกอเด้อจ้ะมีแต่อยู่ ปลายกอพุ่นต้นกระต้ออีกล่ะ แต่ว่าหันคือไข่ใหญ่อยู่
ไข่ใหญ่อยู่เนี่ย
แม่นอยู่เห็นไข่ขาวๆใหญ่ๆอยู่เด้อนี่ เคาะพอดีเลย ไข่ใหญ่ฝงลงๆอยู่ งามขนาด หางามอยู่ไข่งามบ่ ที่พอดีกินไปเลยเหยียบไว้สักละ อุ้ยอย่างน้อแลดลงเนี่ยปื้อ ยังเป็นกำๆอยู่เนาะบัด ยังเป็นกำๆอยู่ <laughs> ถึงแม่ถึงไข่เอาเบิ้งบัด ไข่ใหญ่บ่อู้ อุ้ยมีแต่ไข่ใหญ่ เฮ้ย เอ้ยไข่ใหญ่เด้อจ้ะ มันคือมันแต่ไข่ใหญ่จ้ะ เพิ่นน่ะปุ้ยบักหลายจังบัดนี้ ถุงมือเขาอยู่ไสถุงมือ โอ้ยแม่หลายแฮงเพราะว่าเพิ่นมา ถุงมือมาให้แน่ เทเลย โอ้ย
ไข่งามแฮะ
พุ่นน่ะ ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้สิเห็นความจริงเลย งามๆเลยปิดเลย เทแล้วมีไข่ใหญ่อยู่บ่
มีอยู่ ยังบ่มา มีอยู่บ่มา
แล้วละบ่
แล้วละยังไม่เลย
โอ้ยแน่มึงเนี่ย งามค่ะขนาด เก็บออกโจนบ่มีแม่พ่อแม่มาเอามา สิเต็มก็บ่เต็มจักเทื่อ
เต็มเลยบ่ได้น้อย
บ่ได้น้อยก็อยากได้เต็มตัวเนาะ <laughs> เอ้ย แต่ไข่งามๆ พี่น้อง เบิ่ง ย่างไวๆ แก่ละ แก่แล้วพุ่น ฮอดรถก่อน แก่ในเซ้ยสิแย่ยังดุนแถวสั่น ชั่วโมงหนึ่ง 2 ชั่วโมงก็เอาตัวว่าซั่น คันเมือก็มาสรุปกันเลยพ่อแม่พี่น้อง สรุปยอดได้กันเนาะ เมือตัวว่าซั่น แดดหลายฮ้อนเมื่อยว่าซั่น ชั่วโมงหนึ่ง 2 ชั่วโมงเท่านั้นล่ะพ่อแม่พี่น้อง แง่ก็เมื่อยล่ะ มาสรุปเบิ่งนี่ เพิ่นมานั่งถ่าเจ้าคออยู่นี่
มาเบิ่งกันเบิ่ง
นั่น ยอดได้ว่าสิเอาเต็มกระปุกอยู่พ่อแม่พี่น้อง กระปุกก็บ่แม่นกระปุกน้อยๆ กระปุกนี่คันเต็มนี่เกือบถึง 3 โลเด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้อง 2 โลกว่าอยู่เนาะ ตอนนี้ก็สิได้โลกว่านั่นละ
แม่น ประมาณนั้น
คันบ่ได้ไข่ใหญ่ก็บ่ได้ขึ้นปานนี้เด้ นี่มันไข่ใหญ่เนาะ
แม่น
เวลาเฮาเทมันก็ได้หลายงาม อันมันเมื่อยก่อนก็ได้สิเมือดอกพ่อแม่พี่น้อง
ก็เป็นกะค่ำค่อยมานี่ล่ะ
ถ้าพ่อแม่พี่น้องชื่นชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตามแม่นะแหน่เด้อจ้ะ สิได้พ้อกับคลิปใหม่ๆ ของแม่นะ ว่ามื้อหน้ามื้อในแม่นะสิพาพี่พาน้องไปหาอยู่หากินแบบใด แม่นะก็อวยพรให้พ่อแม่พี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญ คิดสิ่งใดสมความมุ่งมาดปรารถนา อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนเด้อจ้ะ คลิปนี้ก็สิลาพี่ลาน้องเท่านี้เนาะจ้า พ้อกับแม่นะกับพ่อนะใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ